อืมผลงานมื้อนี้จ้ะพี่เพื่อน พี่ๆเพื่อนๆจ๋ามื้อนี้จ้ะนี่ สิเตรียมมา เอาเห็ดมาเตรียม ทำความสะอาด เฮ็ดความสะอาดเห็ดนะจ๊ะนะโอ้ยเสียดายเห็ดพี่น้องเอ้ยไปบ่ทัน มันเฒ่ามันเน่าถิ่มเบิดเสียดายจ้ะพี่น้อง เสียดายเห็ด เสียดายอยู่ไกลพี่น้องอยู่ไกล บ่มีผู้ใดอั่นเคยไปเก็บเด้ป่าของมาดาม จังว่าแล้วมันป่าไผป่ามันเนาะจ้ะเนาะ คันป่าที่เฮาบ่เคยเข้าบ่เคยหยังเขาเจ้าบ่เข้าดอกเขาเจ้าบ่ขี้คร้านย่างหาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าป่าไผป่ามัน คันป่าเฮาบ่คุ้นเคยป่าเฮาบ่เคยเข้าจั่งซี้ก็เสียเวลาย่างหาจ้ะพี่น้อง อันนี้ครั้งแรกเด้อจ้ะเด้อครั้งแรกปีแรกที่เก็บอันเห็ดดำนี่ สิลองเอามาอันเฮ็ดทำความสะอาดแล้วก็สิลองผัดเบิ่งจ้ะพี่น้อง สิลองผัดเบิ่ง มาจะมาเฮามาเตรียม เฮ็ดความสะอาดกันจ้ะ ล้างทำความสะอาดดีๆสิเอาไปผัดจ้ะพี่น้องนี่ ครั้งแรกเลยที่เก็บ เห็นแต่เข้าเจ้าเก็บโอ้ยสะออนอยากเก็บหลาย เก็บก็เก็บฝ่าๆฟังๆพี่น้องเอ้ยฝนก็อันตกเนาะจ้ะเนาะ ฝนก็ตกผัวก็ถ่า คลิปออกมากอะ บ่ค่อยอัน ดีปานใดจ้ะพี่น้องเพราะว่าฟ้าวโพด ยามไปเก็บเห็ดก็ฟ้าวฟ้าวทุกเทื่อทุกปี ปีที่แล้วก็เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ อันฟ้าวแล่นไปเก็บไปเก็บเพราะหยังเพราะว่ามันมืดจ้ะพี่น้อง เลิกงานห้าโมง หกโมงครึ่งจังซี้ก็มันก็มืดแล้วจังซี้เราก็ฟ้าวเก็บ มีเวลาอัน สามสิบสี่สิบนาที เข้าไปเก็บเอาเห็ด อันนี้ก็ชั่วโมงหนึ่งจ้ะพี่น้องเข้าไปชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงเดียว ได้มาส่ำนี้ละจ้ะหลายแห้งแห้งหลายแห้ง คันบ่ฟ้าวเนาะ เพราะว่าอันบ้านก็อยู่ไกลจ้ะพี่น้อง คันบ้านอันอยู่ฝั่งพุ่นคือเก่านี่โอ้ยสำบายสิค่อยๆเก็บ เก็บไปเฮ็ดความสะอาดไปจ้ะบ่ต้องมาเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดความสะอาดอยู่ป่าเลย สินะ อันนี้เฮาฟ้าวโพดก็เลยได้มาเฮ็ดความสะอาด เอามาเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง ผักอัน ผักคะน้า บ่แม่นผักคะน้าดอกพี่น้องผักกวางตุ้งกวางตุ้งฝรั่งก็เริ่มออกแล้วเด้อ เริ่มออกแล้วจ้ะ แต่ว่ามันก็หนาวนะพี่น้องมันหนาวคันหนาวก็หนาวคักหนาวแน่หนาวบ่อยากออกจากบ้านดอกจ้ะพี่น้อง คันขยันขันมันนี่โอ้ยบ่จักอึดอยู่บ่จักอึดกินดอกพี่น้อง หลายคักโพดหากแต่มันหนาว คันหนาวเราก็บ่อยากออกไปไสจ้ะพี่น้อง หนาวเขาก็บ่อยากออกไปไสร้อนเขาก็บ่อยากออกไปไส เป็นจ้ะ มันบ่ค่อยมีดินมีหยังดอกพี่น้องมันเกิดในอัน ในหญ้า บ่ค่อยมีดินปานใด นี่หลายหลายเด้อพี่น้องนี่ สิว่าบ่หลายเด้อนี่ ตัดแข้งตัดขาออกอะ เอาตีฟิตไว้ตีฟิตสดๆนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ยามเอามากินมาแกงเอามาล้างจังเอามาล้างจ้ะ มันจังสด บางคนเขาเจ้าก็สิเอาไปลวกก่อนจ้ะ เอาไปลวก มาดามนี่สิ ตีฟิตสดๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่ตัดขาจั่งซี้เราก็ตัดจั่งซี้เราก็ ใส่ถุง ตีฟิตไว้เลย ว่านี่จะแม่นมืดไว คันมืดก็มืดตึ๊บเลยเด้ทางพี่ เฮาเหลาเอาขี้ดินออกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็เอาไป ล้างน้ำอีกเนาะจ้ะเนาะไปล้างน้ำตีฟิตไว้จ้ะ ตาฮักตาฮักพี่น้องขาวจนพูนอยู่เบิ่ง ค่ำคืนนี้ก็แล้วแล้วภารกิจ ภารกิจเก็บเห็ด เก็บเห็ดล้างเห็ดทำความสะอาดเห็ด แล้วจ้ะเรียบร้อย นี่ก็เป็นเห็ดเผิงหวานนะจ๊ะเนาะเห็ดเผิงหวานก็ได้กระตาหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดดำก็ได้กะละมังหนึ่ง เห็ดดำจ้ะ อันนี้เห็ดเผิง เห็ดเผิงเห็ดเผิงเกาลักจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงเกาลักอะ เนี่ยได้พอกินอยู่จ้ะ ส่ำนี้แหละจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เห็นคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ